นั่นเราไปยุกยิกเขา
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ก็พบกับเบลอีกเช่นเคย เบลก็จะพาทุกคนมาทำงานอีกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้บ้างานแต่อย่างใด แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดเพื่อดำรงชีพตัวเองนะคะ มีใครไม่ทำงานบ้าง ผู้ใดบ่เฮ็ดงานก็คือบ่ได้เด้ คนเราต้องทำงานนะทุกคนนะ เบลก็จะมาเปิดร้านทุกๆวันนะทุกคน ถ้าเบลไม่มีธุระไปไหน หรือลูกป่วยหรืออะไรเนี่ย เบลก็จะเปิดร้านทุกวัน รอบบ่ายนะคะ เบลจะเปิดช่วงประมาณเนี่ย ถ้ามีเวลาเร็วๆก็จะประมาณเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เที่ยงนะพอดีนะคะทุกคนค่ะ ก็จะเปิดร้าน กว่าเราจะตั้งร้านเสร็จจัดร้าน เบลเป็นคนจัดร้านแบบจัดอยู่หั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มันก็เลยสิช้าแหน่จักหน่อยนะคะ แต่พวกกางเต็นท์หรือว่ากางโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เบลค่อนข้างที่จะแบบทำเร็วอยู่นะทุกคน แต่ว่าเอาน้ำแข็งมาใส่ จัดลูกชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าจัดอยู่อย่างนั้นแหละเนาะ แต่ว่าเราก็จะมีช่วงเวลาที่แบบว่าตั้งร้านเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่ว่าเรารอซุ้มน็อกดาวน์ใช่ไหม ถ้าเรามีร้านหรืออะไรแล้วนะ เราก็จะไม่ได้ทำอะไรเยอะ นอกจากจะเตรียมของในร้าน เราก็เอาอย่างอื่นมาเสริมเอานะคะทุกคน เบลก็จะตั้งร้านอยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้ก่อนนะทุกคน เบลอะจะชอบเปิดช่วงบ่ายๆ ไปหานู่นแหละค่ำๆนะทุกคน ลูกค้าเขาก็จะรู้นะว่าเบลอะเปิดค่ำเปิดอะไรเงี้ย เขาก็จะมากันรอบดึก รอบบ่ายเนี่ยไม่ค่อยมาหรอก เพราะว่ามันร้อน ร้านเบลอะไม่ค่อยมีแบบพวกน้ำหวานพวกอะไรเนาะ เพราะว่าร้านน้ำหวานน่ะเยอะมากๆทุกคนค่ะ หลายแฮงร้านน้ำหวานน้ำแข็งใส ขับไปซอยไหนมีแต่ร้านน้ำแข็งใส ขับไปซอยไหนมีแต่ไอศกรีม ขับไปซอยใดก็มีแต่น้ำปั่น <laughs> รู้บ้านแล้วบ้านเบลอะอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เตยด้วยไงทุกคน พี่เตยก็ขายน้ำปั่น น้ำแข็งใส ตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเราเองก็มันก็เฮ็ดบ่แซ่บปานใดเนาะทุกคนค่ะ ไหนจะแบบว่าเบลน่ะเป็นคนที่แบบว่ามือหนัก ทำอะไรก็มือหนักไปหมด ก็เลยขายบ่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปหรือเบลอะคิดในใจนะมันจะเป็นเครื่องอะ Slurpee อะทุกคน เบลอยากได้จั่งซั้น <laughs> มากด กดเลย เทใส่แล้วกด กด กดเลยอย่างเงี้ย บ่ต้องมาปรุงอิหยังมากมายน่ะนะ มันก็เลยสิดีสำหรับเฮา แต่ถ้าจะให้เบลมาปรุงมาเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ ลูกค้าคือสิหนีเบิดล่ะเบลว่า เมื่อวานมีเวลาว่างเบลก็ตัดหญ้านะทุกคนตัดข้างหลังบ้านไม่พอก็ลามมาที่หน้าบ้านด้วยนะ วันแรกที่เบลเอามีดใช่ไหมที่แบบเหมือนเกี่ยวอะเอามาเกาะเกาะออกแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันยังแบบคาใจอยู่นะเบลก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้าล่ะค่ะมาตำอีกรอบหนึ่งโอ๊ยชนิดแบบว่าเหี่ยนแบบได้ตัดผมให้สั้นไปเลยค่ะ หน้าบ้านของเราก็คือแบบว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็หญ้าเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่รกเท่าไหร่ เราก็จะตัดเฉพาะเขตแดนบ้านเราเท่านั้นนะ แดนบ้านคนอื่นเราบ่ตัด เพราะว่ามันเมื่อย <laughs> เราไม่ตัดนะคะ แดนบ้านผู้อื่นเราบ่ตัดเราก็สิตัดเฉพาะแดนเราแดนเราอยู่เท่าใดเราก็ตัดส่ำเขตนั้นนะคะบ่แม่นว่าหยังเดะค่ะ เครื่องตัดหญ้าเราไม่ใหญ่พอทุกคน ขยับไปอีกนิดนึงขนาดหน้าบ้านเบลยังตัดไม่ได้เลย มันเป็นหญ้าคาทุกคนค่ะ ตัดยากแฮงต้องใช้แบบเครื่องตัดหญ้าใหญ่ๆเนอะมันก็เลยโอ๊ยนะ ตัดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ เอาเฉพาะตรงที่ว่าเฮายืนรอกับพ่อนะ เนี่ยทุกคนเบลตั้งร้านอะไรอย่างเงี้ยก็แป๊บเดียวนะ แต่ว่าเบลจัดร้านพวกน้ำคงน้ำแข็งอะไรเงี้ยเบลก็ทำนานเนาะทุกคน เบลก็ขายของไปได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละนะคะ มีลูกค้ามาสะดุดตรงตอไม้ตรงเนี้ย ทุกคนเขาล้มเลยเป็นน้องผู้ชายที่อยู่บ้านตรงข้ามกันนี่แหละ วิ่งไปแล้วก็รีบร้อนใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ก็เลยล้มเลยเบลก็เลย ทำไมเนี่ยลูกค้าฉันเจ็บเนาะฉันก็เลยแบบว่าเอาเลื่อยมาจัดการซะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะตัดออกให้หมดเลยนะคะ ตรงไหนที่มันแบบว่าทำให้ลูกค้าฉันเจ็บปวดเนี่ยบ่ได้เด้ฉันจะจัดการมันทันทีเลยนะคะสับได้สับตัดได้ตัดนะคะ <laughs> เด็กๆเขาก็นอนกลางวันกันนะคะ เบลก็ให้ลูกนอนตั้งแต่บ่ายโมงนะทุกคน แล้วก็เขาก็ตื่นพากันตื่นขึ้นมาตอนประมาณบ่าย 3 โมงโอ้นอนโดนอยู่เด้
ไม่แม่ไม่หวี แม่มัดผมอยู่แม่ก็ขายของอ่ะนะ จะหวีทำไม แม่หวีผมตัวเองนั่น เร็วๆไปเอาตุ๊กตามาหวีไปตุ๊กตาบาร์บี้หนูอยู่ไหน ไปเอามาเร็วๆอุ้ยอย่าคอหัวแม่แล้วมันเจ็บ แม่วิ่งหนีเด้ อาเหตุมันเจ็บมึงไม่เอาหวีมาแม่จะทำให้ดู เอาหวีมาเอาหวีมาแม่จะทำมันนาแบบนี้บ้าง เอาหวีมา เอามาให้แม่ อย่าเอามือเข้าปากเดี๋ยวไม่สบายเอามือออก เอาหวีมา เอาหวีมาให้แม่เบิ้งแม่สิให้ได้เบิ้ง อย่าโยนเอามาดีๆ เอามาให้แม่ดีๆ ไหน ไหนเบิ้งแม่จะให้ได้ที เจ็บปะ เจ็บไหม เห็นไหมมันก็เจ็บไหมแม่ก็เจ็บเหมือนกัน อะไรหวีตัวเองหวีตัวเองเลยนี่เอาตรงนี้ไปหวีหัวพี่อดินไป
ไม่
หวีหัวพี่อดินได้ไหม
ไม่
เอาไหมอ่ะ พี่ดินก็ไม่ให้ทำ พี่ดินก็ไม่ให้ทำ <laughs> เขาก็ดุใช่ไหมเขาดุหนูแล้วหนูก็วิ่งออกมาใช่ไหม
ใช่
<laughs> แต่เราไปยุกยิกเขา
ก็หยอกก็เล่นกันไปนะคะ เด็กๆก็แบบนี้แหละทุกคนนะ ใครที่ได้เลี้ยงเด็กอยู่กับเด็กจะเข้าใจ บางครั้งมันก็จะมีแบบวันหนึ่งวันเนี่ยมันมี 8,000 อารมณ์ทุกคน อารมณ์ดี อารมณ์ไห้สักพักหนึ่งนาทีทะเลาะกัน มันมีหลายแนวแฮงนะคะ น้องอนาก็ชอบแต่งตัวแต่งหน้าทาเล็บหวีผม เขาจะจับแม่จับพี่เนี่ยทาเล็บแต่งตัวหวีผม หวีผมนี่จะชอบมากๆ ไปหวีให้อดิน อดินก็ดุนะคะ เพราะว่าหวีไปหวีมามันเจ็บ <laughs> เขาก็ไล่ออกมา ก็วิ่งออกมาหาแม่นะคะ พอวิ่งออกมาหาแม่แล้วทีนี้ก็จะมาหวีให้เบล พอหวีให้หวีไม่ได้ เพราะว่าเบลต้องมัดผม เบลทอดลูกชิ้น เดี๋ยวผมมันจะร่วงลงไปหาลูกชิ้นใช่ไหมล่ะ เบลก็ต้องมัดผมไว้ตลอดใช่ไหมทุกคน เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย เบลก็จะมัดผมไว้ตลอดเนาะ ก็เลยหวีบ่ได้เนี่ย ก็เลยเอา ก็เลยงอแงกันไปในระดับหนึ่งนะคะ ก็เล่นกันไปสักพักหนึ่งนะทุกคน ช่วงประมาณ 4 โมงกับ 5 โมงเย็นนะคะ เบลซื้อปลานิลมาไว้ตั้งแต่เบลออกไปตลาดนู่นแหละ ซื้อปลานิลมาไว้ เขาก็ทำความสะอาดให้แบบว่าเอาเกล็ดเอาอะไรออกนะทุกคน แล้วเขาก็ถามเราว่าจะเอาไปทำกับข้าวอะไร เบลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบลจะเอาไปนึ่ง แล้วก็จะอีกตัวหนึ่งก็จะเอาไปทำต้มยำนะคะ ทุกคนค่ะ ต้มยำใส่มะเขือเทศหลายๆ คือสิแซ่บเนาะ วันนี้เบลก็จะนึ่งปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผักรอบบ้าน มีผักอันใดอยู่ในบ้านเบลก็สิไปใส่บักถั่ว เบลก็สินึ่งใส่กันคือกันค่ะ กะหลงกะหล่ำนึ่งเข้าไปเนี่ย โอ้ย แซ่บอยู่เด้ เบลมองเห็นฟักทองลูกอ่อนๆนะทุกคน ลูกหนึ่ง เบลคิดว่านางคงจะไม่โตไปกว่านี้แล้วแหละ คงจะลูกประมาณเนี้ย เบลก็เลยจะไปเก็บเขานะคะ ให้เขานั้นโตได้แค่นั้น <laughs> แล้วเบลก็จะเอาฟักทองอ่อนไปนึ่งด้วย แขนงกะหล่ำก็เยอะนะทุกคน เบลก็ไม่ได้ตัดเนาะ มันก็แก่ไปเบิดนะคะ แต่ว่าอันไหนที่มันเกิดบ่อยๆ นานๆ แล้วอะ มันก็จะแก่ เราก็จะไม่ได้กินเขานะคะ เบลก็จะเอาแต่พวกที่แบบว่าเบลตัดกะหล่ำใหม่ๆ แล้วก็จะมีพวกขะแหนงอยู่ เบลก็จะเอาขะแหนงอะไปนึ่งด้วย ขะแหนงมันก็แซ่บเด้ทุกคน เอาไปผัดก็อร่อย นึ่งก็อร่อยนะคะ เนี่ยเบลก็จะตัดเอาแต่พวกแบบว่ายอดอ่อนๆ เขาเนาะ นี่แหละ มีผักเฮาปลูกเอง ผักรอบบ้านนะคะ กินได้แบบสบายใจ แล้วก็ป้าเบลเนี่ยแกจะพูดเสมอเนาะ เนี่ย ถ้าเบลทำกับข้าวที่แบบว่านึ่งผักเยอะๆ นะ แกจะบอกกิน กินข้าวเก่งแฮงค่ะ ถ้ากินคนเดียวก็จะกินจั่งซั้นละ ตำน้ำพริก แล้วก็ผักเอย มะเขือ เนี่ยกินได้แค่นั้น แต่ว่าถ้าเราทำเงี้ย เราก็จะเฮ็ดจัดชุดใหญ่นะ ขนมจีนเบลก็จะจัดหม้อใหญ่ นึ่งปลาเบลก็จะนึ่งตัวใหญ่ๆ เพื่อคนเบิดบ้านเบิดเมือง นะเบลก็จะซื้อตัวใหญ่มาเลยนะก็เพื่อแผ่ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งหลานทั้งลูกนะคะตุกเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเวลาเบลเฮ็ดกับข้าวนะคะนานแล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวกินกันเนาะก็มีตั้งแต่เฮ็ดงานอย่างเดียวทุกคนเฮ็ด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 นอกจากจะทำให้ลูกกินแล้วก็คือตัวเองก็ไม่เท่าไหร่เนาะในวันนี้ก็เลยจะอยากกินนึ่งปลาแห้งทุกคนค่ะจิ้มน้ำพริกคือสิแซ่บเนาะน้ำพริกพริกดิบอะทุกคนพริกดิบเอาไปตำใส่กระเทียมใช่ไหมใส่ผงชูรสนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่มะนาวบีบเข้าไปเยอะๆทุกคนมันก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะนัวๆหน่อยจักหน่อยนะมันก็สิแซ่บกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งปลาลวกผักเนาะโอ้ยสุดยอดเลยล่ะค่ะ ช่วงประมาณเย็นๆนะทุกคนลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อะถ้ามีเขาก็จะเรียกเราอย่างเงี้ยซื้อลูกชิ้นน้อยอะไรเขาก็ตะโกนเรียกเรา <laughs> เดี๋ยวก็จะวิ่งทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็ถ้ารดน้ำผักไปด้วยเขาก็เฮ็ดกับข้าวไปนำนะคะทุกคนขาใส่ผักหลายๆจั่งซี้เบิ่งดูพู้นน่ะโอ้ยผักที่เบลเก็บมาตั้งแต่วันพุธนะเบลแช่ตู้เย็นไว้ทุกคนซูกินีอ่ะถ้าเราแบบว่าไม่เก็บตอนเขาอ่อนน่ะตอนเขาโตมาเราจะไม่ได้กินทุกคนก็เลยได้เก็บตอนอ่อนๆนั่นแหละค่ะแต่มันก็เหลือให้เก็บไม่เยอะเพราะว่ามันเริ่มแบบว่าโรยราก็จะตายไปหมดแล้วนะคะนี่ขะแนงโดยไส้มันเต็มป่าไปเบิดเลย <laughs> ล่าสุดปลาก็สิเหลียวบ่เห็นละค่ะนึ่งปลาไว้เราก็ออกมารดน้ำต้นไม้นะทุกคนก็ทำงานไปด้วยรดน้ำต้นไม้ไปด้วยแล้วก็ ขายของไปด้วยนะคะการขายของของเบลนะทุกคนมันก็สิบ่ได้แบบว่า เยอะมากนะถ้าในเชิงแบบว่าธุรกิจหรือว่าเอาเป็นแบบว่านับเป็นธุรกิจเป็นแบบว่ากำไรขาดทุนสุทธินู่นนี่นั่นมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลว่ามันจะได้กำไรเยอะมันเหนื่อยเปล่ามันนะนู่นนะนี่ไหมแต่เบลรู้สึกว่าการที่ได้ขายของอยู่หน้าบ้านมันก็ดีในระดับหนึ่งนะทุกคนถึงมันจะไม่ได้กำไรมากมายแต่ว่าเราก็ทำเพราะว่าเราก็ได้เลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็มันเป็นงานเสริมของเฮานำนะคะเราเองก็ไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวเนาะมันก็เลยเอามาบวกลบคูณหารกันแล้วเบลรู้สึกว่ามันก็ไม่เหนื่อยเปล่านะคะทุกคนค่ะมันก็ดีกว่าเฮาบ่มีอิหยังเฮ็ดเลยนะคะทุกคนเนี่ยเราก็รดน้ำต้นไม้ไปด้วยถ้ามีลูกค้าเขาก็จะเรียกเราเขาก็แล่นออกไปทอดลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นเบลก็ขายไม่แพงนะทุกคนไม้ละ5 บาทไม้บักใหญ่ว่ามันแล่นแจกพี่เตยกับพี่เขยมาทุกคนก่อนที่จะออกไปข้างนอกใช่ไหมกับแวะมาคุยกันจักหน่อยเนาะแล้วก็มาคุยเรื่องซุ้มน็อกดาวน์นั่นแหละพี่เตยก็จะไปดูให้กับพี่เขยว่าทำไมเขาถึงทำช้าจังเลยวันนี้พี่เตยกับพี่เขยก็เข้าไปดูให้เลยทุกคนว่าไปฮอดไสแล้วเป็นหยังคือนานเฮ็ดแท้อิหยังซี้ พี่เตยกับพี่เขยก็ไปเนาะก่อนที่จะไปนะก็ซื้อลูกชิ้นกันพี่เตยบอกว่าลูกชิ้นปลาที่เบลตัดใส่ถุงอ่ะกับลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลากายที่เบลตัดใส่ถุงถุงละ10 บาทปื๊ดถุงละ10 บาทว่าเป็นถุงละ20ว่ามันแลนแจกกินกับบ่เบิดค่ะ แต่เบลเป็นคนแพ็คใส่ถุงเอง เบลรู้สึกว่ามันน้อยนะทุกคน เบลก็กลัวว่าลูกค้าจะไม่อิ่ม หรือเด็กๆที่มาซื้อเนี่ยเขาไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย ย้านเขาหิวนั่นนะค่ะทุกคน เบลก็เลยแบบว่าเอาใส่ถุงให้เกือบ 20 อันเนาะ เกือบ 20 อันแล้วได้แบบเอาใส่ให้ แล้วเวลาทอดออกมามันก็จะพองๆใช่ไหม พอเอาเราเปลี่ยนถุง พอมันพองแล้วเราก็เปลี่ยนถุง 6 คูณ 14 เนี่ย มันก็ถุงใหญ่นะทุกคน <laughs> เออ นั่นแหละ แล้วก็ใส่ให้แบบเต็มถุงไปเลยนะ ทีนี้เราก็กินแบบว่ามันแล่นแจกพุ้นละค่ะ รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วรอบบ้านนะทุกคน วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละนะ ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นเบลก็ตะโกนเรียกป้ามากินข้าวแลงเด้อนะคะ นี่แหละปลาของเราก็นึ่งทิ้งไว้นะ จนแบบว่าเริ่มแบบว่าฟ้าเริ่มใกล้มืดแล้ว เบลก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ เริ่มเมื่อยแล้วเด้ ใช้พลังงานหลายทุกคนค่ะ เริ่มแบบว่าเบิดแฮงแล้วเด้ ตะโกนเรียกป้าแบบ พายกองข้าวมานำแหน่เด้อ ตำแจ่วแล้ว เบลว่าอย่างนี้แหละ <laughs> พายกระติบข้าวเหนียวมาด้วยเด้อ เบลจะตำน้ำพริกแล้ว ป้าแบบว่า โอเค โอเค ตะโกนเรียกกัน มันได้ยินกันนะทุกคน เพราะว่าบ้านป้าเบลอะถัดกันไปแค่สองสามหลังเองเนาะ เราก็จะมาตักปลาไว้ ตักไปประมาณครึ่งนึงแหละ อีกครึ่งนึงเอาไว้ให้พี่เตยนะคะ เพราะว่าพี่เตยยังไม่กลับมาจากตลาดเลย เฮาก็กินครึ่งนึงซะก่อนกับป้าสองคนกับหลานๆนะคะ แล้วก็น้องอดินกับน้องอนาเนาะ ตักผักเข้าไปแบบจัดเต็มเลย วันนี้เบลทำเยอะ ปลาตัวใหญ่ ปลานิลที่ว่าเขาเลี้ยงนะทุกคน แล้วเขาก็แบบว่าทำให้เราแบบสดๆเลย อู้ เนื้อมันหวานมากเลยนะทุกคน มันนิ่ม มันหวานแฮง มันอร่อย มันรสมากเลย นานๆกินทีนี่ เปิดโธ่ มันก็สุดยอด มันก็ที่หนึ่งละเนาะ <laughs> บรรยากาศช่วงเย็นๆวันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ก็ขายได้แบบประปรายเนาะ วันนี้ก็มีลูกค้าช่วงประมาณมืดๆเลยแหละ <laughs> เบลก็จะขายได้ประมาณช่วงมืดๆเย็นๆเนาะ แต่ว่ากลางวันก็จะมีประปรายบ้าง เด็กๆขับรถผ่าน ขนมก็ขายดีนะทุกคน ขนมนะ เบลว่าถ้ามีขนมมาห้อยเยอะๆเหมือนที่ทุกคนว่าก็คงจะดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็รอร้านก่อนแหละทุกคนค่ะ รอร้านก่อน เราก็จะได้รู้ว่า เออ เราห้อยขนมกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเบลตั้งชื่อร้านไว้ในใจแล้วทุกคน แต่ว่าเบลเอาอุบไว้ก่อนนะ มันเป็นชื่อร้านที่เหมาะกับเบลมากๆเนาะ เพราะเวลาไปไหนอะ เขาก็สิมองเบลเป็นแบบนี้ตลอดเลยเด้ทุกคน จริงๆนะ <laughs> เบลตั้งชื่อร้านนี้ไว้แบบ โอ้ย เลิศแฮงค่ะ เบลจะตั้งชื่อร้าน แล้วในร้านเนาะ เบลก็จะมีหลายอย่างที่ขายเนาะทุกคน เราก็จะทำข้างนอกให้มันเป็นที่นั่งด้วยนะ ก่อนที่จะถึงสงกรานต์ แล้วก็มีซุ้มน็อกดาวน์เนาะ ข้างหน้าเบลก็จะเอาเต็นท์ที่มันมีอยู่นี่แหละทุกคนมาตั้งกับแบบว่าเอาเป็นร่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ เวลาเขามาจอดรถยืนชื่อนั่งรอก็สิมีแบบว่ามีร่มมีนั่นมีนี่ ร่มน่ะเก็บไม่ยากเนาะ มีอันเดียวก็คือกางเลย แล้วก็ตอกแบบว่ายึดเสาไว้เลยนะ ฝนตกฟ้ารั่วก็มีแต่ร่มซื่อๆ มันก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าถ้ามีอย่างอื่นมันก็เปียกเนาะทุกคน เราก็มีซุ้ม มีซุ้มน็อกดาวน์อะไรแล้วเรียบร้อยนะ มันก็จะดูสวยงามนะคะ กำพงกำแพงเนี่ยบ่ต้องห่วง เบลทาสีไว้แน่นอนทุกคน เบลคิดในใจแล้ว เดี๋ยวเบลจะต้องถมดินก่อนนะคะ ถมดินก่อนแล้วมันจะสิบ่ได้เปลืองสีนะทุกคน ถมดินก่อนให้มันเรียบร้อย เวลาที่เขามาไถดินไถอะไรให้นะ ดินมันจะได้ไม่ไปถูกสีเรา มันก็สิดำอีก มันก็สิบ่สวยอีก เบลก็เลยว่า อ่ะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนก่อนนะทุกคน ให้มันเป็นทีละสเต็ป อันนี้ได้แล้ว อันนี้มาต่อนะคะ เฮาสิได้เบิ่งหน้างานถูก เพราะว่าเราไม่ใช่ช่าง เรากำหนดภาพไม่ถูกนะทุกคน เฮาต้องเห็นหน้างานซะก่อนว่ามันเป็นแบบนี้แบบนั้น มันถึงจะทำได้นะทุกคนนะ นี่แหละบรรยากาศยามเย็นๆ มันกะ โอ้ย บรรยากาศดีเลยทุกคน ช่วงเทศกาลน่ะคนจะเยอะหน่อยเนาะ แถวบ้านเบลมันก็จะเป็นแถวบ้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน ถ้าไม่ใช่เทศกาลก็สิคนบ่หลาย เพราะว่าทุกคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดกัน ไปกรุงเทพฯ ไประยอง ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็จะไปทำงานหาเงินมาสู่พ่อสู่แม่ลูกเต้านะ หาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ทุกคนก็ไปทำงานกันเบิดนะคะ บางคนมีพ่อแม่คอยซัพพอร์ตอะไรเงี้ย ก็จะเลี้ยงลูกให้ อยู่บ้านตากับยาย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เด็กๆนะทุกคน แต่ถ้าในหน้าเทศกาลอะ คนก็จะเยอะนะบ้านเบลเนาะ คนก็สิสัญจรเยอะแยะไปมา แต่ว่าไม่ใช่หน้าเทศกาลก็จะมีช่วงเย็นๆมืดๆ ไปถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เริ่มไม่มีใครแล้ว บ่มีผู้ใดออกบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวเนาะ ป้าเบลก็มาแล้วนะคะ พายกองข้าวเหนียวมานำ เด็กๆก็กินข้าว เบลหุงข้าวไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เอาปลาคลุกกับข้าวให้ลูกเนาะ ปลานี่เบลหมักเกลือด้วยนะทุกคนค่ะ ใส่รสดีด้วยนะคะ ก็สินัวๆแน่นิดนึง พี่อดินก็กินไปแบบจานใหญ่เลย รอบเช้าเบลก็พาเด็กๆออกไปปัจฉิมที่โรงเรียนของพี่อดินนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องซัมเมอร์นะทุกคน เรียนซัมเมอร์ เขาก็จะนัดผู้ปกครองที่ว่าจะให้ลูกหลานมาเรียนซัมเมอร์ ไปที่โรงเรียน ไปดูห้องเรียน ไปดูอาคารเรียน ไปดูคุณครูมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่เบลรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะทำอะไรบ้าง เพราะพี่อดินก็ไป 2 เทอมแล้วเนาะ เบลก็ให้ลูกไปทุกเทอม แล้วก็พาน้องอนาไปดูสนามเด็กเล่น แล้วก็จะมีห้องเรียนคุณครูคนไหนที่จะดูแลน้องอนา รถรับส่งไปรับไปส่งกี่โมงอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะ เบลก็ไปลงชื่อไว้ตั้งแต่นานแล้วแหละ ตั้งแต่เบลเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละค่ะ ก็พี่อดินกับอนาเขาก็จะได้ไปเรียนซัมเมอร์วันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 เมษา เขาก็จะหยุดเหมือนเดิมนะทุกคน สงกรานต์ก็จะหยุด 3 มื้อคือกันนั่นล่ะ หยุด 3 วันอย่างเงี้ย ก็จะได้เล่นน้ำอยู่บ้าน แล้วก็เปิดเขาซัมเมอร์เขาเปิดเขาก็จะเอาไปโรงเรียน ไปเรียนหนังสือ พี่อดินเขาก็จะได้เสริมเรียนคณิต ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีว่ายน้ำนะคะ หลักๆเลย ก็จะเป็นอันนี้เนาะ ของน้องอนาก็นี่แหละ เขาสอนพร้อมเด้ทุกคนค่ะ ที่โรงเรียนนั้นน่ะ คือเขาสอนแบบว่าพวกสระอา สระอา โรงเรียนเดิมก็สอนเหมือนกัน แต่เนี่ยเวลาอนุบาล อนุบาล 1 เขาก็จะสอนกอไก่ ขอไข่ สระอา สระอา ก็เตรียมไปตั้งแต่ตอนนี้ พอไปถึง ป.1 ก็จะง่าย ไปฝึกอ่านฝึกเขียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบง่ายไปเลยนะทุกคน เบลก็ว่า ความที่เราทำมางานที่เราทำอยู่ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ทำให้ลูกอย่างเงี้ยให้เขาได้มีแบบว่าพื้นฐานที่ดีไปแต่เด็กน้อยนะมันก็ดีไปอีกแบบนะทุกคนมันก็ดีปูพื้นฐานไว้ให้เขา ใจเบลอะเบลอยากให้มีครูที่แบบว่าเป็นครูฝรั่งคนหนึ่งที่แบบสอนลูกแบบเป็นภาษาอังกฤษเลยอย่างงี้อยากให้มีอย่างงี้นะแถวบ้านเบลอะมันบ่มีทุกคนค่ะนู่น เราต้องขับรถไปในตัวเมืองหนองบัวลำภูหรืออุดรธานีอย่างเงี้ยถึงจะมี แต่ว่าแถวเนี้ยหายากแฮงค่ะทุกคนค่ะหายากบ่ค่อยมีเลย แต่ว่ามีเท่านี้เราก็เรียนไปเท่านี้ไปก่อนนะคะเบลคิดว่าในอนาคตสิ่งที่เบลทำอยู่มันอาจจะได้มากกว่านี้เฮาก็พยายามไปกว่านี้ มันอาจจะได้มากกว่านี้ เด็กๆก็คงจะสบายขึ้นมากกว่านี้นะทุกคนอาจจะมีอิหยังดีๆมาในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคะ อันนี้คือเราตั้งใจและวางความหวังไว้กับตัวเราเองนะทุกคนว่าเราจะเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้เราจะทำให้ได้อะไรเงี้ยขอแค่เรามีความตั้งใจเนาะเบลตั้งใจมากๆเลยเด้ทุกคนกับการสร้างชีวิตใหม่ให้มันดีขึ้นให้ชีวิตเบลนี่ดีขึ้นไปกว่าเก่าแล้วเบลจะไม่เอาเรื่อง toxic อะไรอย่างเงี้ยมาบั่นทอนชีวิตเบลแล้วแต่ว่าถามว่าเบลทำอยู่ทุกวันนี้เบลเหนื่อยไหมเบลเมื่อยเด้เมื่อยเหนื่อยแต่ว่าเบลก็ทำนอนพักเดี๋ยวมันก็หายพอทำแล้วสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ความสำเร็จกลับมามันก็สิเป็นความภูมิใจของเราเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราเราจะได้เรียนรู้และก้าวไปข้างหน้านะคะทุกคนเบลก็คิดแบบนี้เสมอนะชีวิตใหม่ที่เบลก้าวออกมาโดยที่แบบมาแต่ตัวไม่มีอะไรเลยเงินก้อนเดียวก้อนสุดท้ายนะเฮาก็มาตั้งต้นชีวิตใหม่จนว่าได้เป็นเบลจนถึงทุกวันนี้นะคะทุกคนเฮาก็สิพาลูกเฮาเนี่ยไปในทางที่ดีกว่านี้นะคะให้เขาเจริญเติบโตเหมือนว่าเขาจะไม่ขาดอะไรเลยนะคะบ่ให้เขาคิดอิหยังคนเดียวแน่นอนเพราะตอนที่เบลเป็นเด็กเบลอะคิดอิหยังคนเดียวขนาดเบลมีป้ามีตามียายแต่เราก็ยังรู้สึกแบบน้อยอยู่เด้ทุกคนเรายังรู้สึกแบบเหมือนเราขาดแต่พอเราไม่มีตาเราไปอยู่คนเดียวอยู่ห้องเช่ามันก็เป็นคือเก่ามันก็มีความคิดแบบว่านอยเป็นแบบบางเคว้งคว้างคนเดียวนะแต่พอกลับมาบ้านก็จะมีป้ามีพี่เตยมีหลานอะไรเงี้ยอยู่คอยคุยกันอยู่เสมอนะสมัยก่อนมันยิ่งไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคุยกันมากมายเนาะทุกคนมีก็มีแบบไม่ใช่วิดีโอคอลเนาะแต่ก่อนนะเนาะตอนที่เบลไปเรียนหนองบัวใหม่ๆวันนี้ก็กินข้าวอิ่มหนำสำราญกันไปนะคะโอ้กินจนพุงกางค่ะทุกคนค่ะข้าวเหนียวเหยียบมันเบิดกองนะ <laughs> ก็กินคักกินแน่ทั้งผักทั้งข้าวเหนียวทั้งน้ำพริกกับป้าใส่เอาใส่เอาหิวหลายค่ะทุกคนค่ะวันนี้กินข้าวแล้วประมาณ แบบว่าเนาะ ลูกค้าเข้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เบลก็เลยแบบว่าปิดร้านประมาณทุ่มครึ่งเลยนะ วันนี้เกือบ 2 ทุ่มเลยปิดร้านนะ เราก็นั่งชิลกันไป นั่งคุยกับพี่เตยกับหลานไปเนาะ ก็ปิดร้านซอยกัน เก็บร้านซอยกัน ทั้งพี่เตย ทั้งหลาน ทั้งเบลนะคะ ปิดร้านช่วยกันเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำเข้านอนนะทุกคน โอ้ย มื้อนี้ก็แบบเมื่อยแฮงค่ะ เมื่อยทุกมื้อละวะ แต่ว่านอนแล้วก็หายเหนื่อยเหมือนเดิมเนาะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ